ทำไมกีตาร์ Hamer กับ Carvin ไม่ค่อยนิยมในบ้านเรา
อืม ผมว่ามันเป็น
จริงๆเอาความ
ช่วงหนึ่งก็นิยมอยู่นะครับเบนแต่ว่ามัน
อืม
ยุคนะ
เหมือนคาเมอร์ เหมือน มันเป็นยุคอยู่ก็คือยุคนั้นมันเป็นยุค hair band ครับเบนมันก็เลยดังไง
เออ
อ่า
ช่วงนั้นก็คือดังแบบหัวแหลมแหลมแบบ
นั่นแหละใช่มันเป็นยุค มากกว่า
แบบสไตล์ Skid Row Whitesnake อะไรพวกเนี้ยครับผมยุคนั้นดังอยู่ทุกยี่ห้อเลยครับผมแต่พอมายุคหลังเขาไม่ค่อยเล่นนะครับผมก็เล่นแบบเป็นบูติกกีตาร์แทนครับผมก็เป็น Fender Gibson Les Paul ธรรมดาพวกนี้ก็ยังอยู่ต่อครับผมนั่นแหละครับผมยุคนั้น
อืม ใช่ใช่
อืม
กีตาร์ลายดาวลายไฟลายอะไรพวกนี้ครับผมยุคนั้นดังทุกคนครับแต่ว่านั่นแหละ
อืม
เน้น
มันหมดยุคไปครับเป็นมันก็เขาไม่ค่อยนิยมนะ
อืม
มันเป็นยุค
นั่นมันก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่า
ของมันอะ บอกยาก
ก็ยังมีอยู่แต่ว่ามันไม่ดังครับ
แล้วกลุ่
ผมว่ามันเป็น
มันไม่เหมือนกับบู
มคนที่ซื้อก็คนละกลุ่มกันด้วยนะกลุ่มคนที่ซื้อก็จะเป็นกลุ่ม
อืม
อืมครับ
คนที่มีอายุประมาณนึง ชอบแบบ
อืม
ชอบแบบ
อืม
ลายไม้สวยๆอะไรเงี้ย ก็จะชอบซื้อกีตาร์พวกนี้
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่าครับ
Carvin พวกเนี้ย
อ่าครับ
แต่ถ้าเป็นพวกวัยรุ่นอย่างยุคของพวกเราจะเป็นพวก
นั่นนะครับ
Ibanez และชอบหวือหวาไปแล้ว แต่ก่อนยุคเราอ่ะ
ใช่ครับ
กีตาร์พวกเนี้ยจะขายได้เยอะ
อ่า Ibanez อ่า
อืม
ใช่ครับ Ibanez ESP พวกนี้พวกเราจะ
ผมว่ากี ผมว่ากีตาร์เนี่ยมันคู่กับเพลงหรือว่าศิลปินที่เล่นหรือแนวเพลงนะ
อืม ด้วย
ณยุคนั้นด้วยอ่ะ
ว่า
พอมันยุคพอเพลงประเภทนี้มันเพลงประเภทนี้มัน
ใช่ครับใช่ครับ
เปลี่ยน
fade ไปอ่ะมันเปลี่ยนไปอ่ะกระแสมันก็เลยกลายเป็นว่า
อืม ก็จะขายไม่ได้
กีตาร์ที่นี่มันก็เลยแต่ว่ามันก็ยังมีคนที่ชอบแบบนี้อยู่คนที่ยังเป็นแฟนพันธุ์แท้
ครับ
มี
เพลงแบบนี้อยู่แล้วก็ยังเล่นเพลงแบบนี้อยู่ก็ยังมีอยู่
ใช่ครับ
ก็
แต่แค่ส
ใช่ครับ
ก็เหมือ่น
วนมาก
ก็เหมือน
ยุค
ไม่ใช่
สตีฟไวครับ
นั่นแหละกำลังจะพูดเลยที่บอยพูดคือ
เหมือนสตีฟไวเหมือนโจซัตเนี่วันนี้เขายังใช้อยู่ครับเป็นครับอ่า
ยุคเราอะทัน Steve Vai ไง อ่า
อืม
อ่าครับนั่นสตีฟไวไอ้คิดเมทัลลิก้าพวกนี้ก็เขาก็ยังเล่นอยู่ครับเป็น
อืมอืม
อ่า นั่นนะ
อย่างเราทันอะไรอย่าง
ยุคนั้นก็อืมอ่า
เราทัน Ritchie อย่างเราทันรุ่น Steve Vai ลายดอกไม้ใช่ปะยุคนั้นก็จะขายดีแต่
อ่า
อืม
ใช่ครับ
พอเราโตขึ้นมาเนี่ยความที่เราอยู่ในยุคนั้นอ่ะเราก็ยังอยากได้อยู่ นึกออกไหมแต่คนที่เกิด
อืม
อืม
ก่อนเราอ่ะ
ครับ
เขาก็จะอยู่ยุคไอ้พวกเนี้ยพวก Hamer Carvin อ่ะ
อืม
Carvin พวกเนี้ย
อืม
เขาก็ยังซื้อเก็บกันอยู่
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่เด็ก
อืม
เด็กรุ่นใหม่จะไม่สนใจเลยนะเด็กเด็กรุ่นใหม่ก็จะเป็นอีก feel ละ
บางตัวก็ยังสุอืม ครับนั่นแหละ
อืม
ครับ
ชอบหัวตัดอะไรเงี้ย
อืมเหมือนเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เออเออก็ชอบหัวตัดกันเลยก็เป็นเขาก็คือมันเป็น Steinberger สไตไอ
ชอบหัวตัด
Stratus พวกนู้นนะครับมาเป็นแนวนี้ซะมากกว่าครับผมหลังๆมา
อืม
มันดูเป็นไฮเทคดีอะ
อืม ใช่ใช่ดูล้ำ
เออดูเป็นยานอวกาศ
บอยเขาเหมน ซ่อม Modify Setup อื่น ๆ ทุกอาการทุกปัญหา ช่างชำนาญการทางด้านปิกอัพเป็นพิเศษ บอยเขาเหม็น ติดต่อได้ทาง Facebook เลยครับ อนุวัฒน์ Custom กีตาร์ Relic ช่าง relic คนแรกของไทยที่ทีมช่างจาก Fender Custom Shop USA ยังบอกว่างานดีกว่าพวกเขาซะอีก custom กีตาร์ทำสีด้วยสูตรผสมไนโตรแบบดั้งเดิมที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ ติดต่อได้ที่ Facebook อนุวัฒน์เขียวเกลี้ยงได้เลยครับ PAPABenzworld สร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับกีตาร์มากมาย ทั้งสอนกีตาร์แสดงสด test อุปกรณ์ทำ custom กีตาร์และอื่นๆ ติดตามได้ทั้ง YouTube IG Facebook Page TikTok ในชื่อเดียวกัน หากทุกคนที่กำลังรับชมคอนเทนต์นี้อยู่ แล้วชื่นชอบว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ อยากให้ทุกคนช่วยกัน donate บริจาคตามเลขบัญชีนี้ เพื่อที่จะเอาไว้เป็นทุนในการทำคอนเทนต์ต่อๆไป